เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ที่ทำการอำเภอเมืองสกลนคร บิ๊กหมอก นายสรพงษ์ศักดิ์สุวรรณปรุง ที่ปรึกษาประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี พร้อมจ่าสิบเอกธนกรสุวรรณปรุง ผู้ช่วยที่ปรึกษาพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้า กรณีมีชาวบ้านร้องเรียนเรื่องเงินทุน หมู่บ้านโคกเลาะน้อย หมู่ที่ 5 ตำบลขมิ้น อำเภอเมืองสกลนคร จำนวน 200,000 บาท ประธานนำไปใช้ในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการเกษตร และอื่นๆ ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ เนื่องจากสินค้าไม่มีในศูนย์ แต่กลับมีบิลแสดงรายจ่ายเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยการลงพื้นที่ติดตามได้มีนางสาวจิราพรเบิกบานดี นายอำเภอเมืองสกลนคร ปลัดอาวุโส หัวหน้าสำนักงานให้การต้อนรับ โดยมีคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านโคกเลาะน้อย พร้อมชาวบ้านจำนวนกว่า 7 คน รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านประธานกองทุนกทบ ประจำอำเภอเมืองสกลนคร ได้เข้าร่วมประชุมหารือรับฟัง ร่วมกับผู้ร้องเรียน ซึ่งในเบื้องต้นนั้นก็ยังไม่ได้ข้อสรุป โดยทางอำเภอได้ให้คณะกรรมการกองทุนและชาวบ้านผู้ร้อง ได้ร่วมหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันอีกครั้ง